เวทีนี้มันมีเสน่ห์มากกว่าการที่จะมาประกวดแค่ รูปร่างหรือหน้าตา มันมีความรู้ความสามารถของแต่ละคน แล้วก็มี talent ของแต่ละคนเนี่ย ใส่เข้ามาในนี้ด้วย เวที Manhunt นี่ถือเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย น่าจะเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำ จริงๆพี่ตี๋ก็เขาเขาก็เรียกกันว่าพี่ตี๋แมทชิ่งนะครับ เพราะตอนนี้ก็เป็น กรรมการผู้จัดการบริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์ แล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัท Matching Global ครับผม จริงๆ พี่ตี๋คงคงคงกลับมาใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในแง่ของเรื่องการทำ production โดยเฉพาะเวทีประกวดสำหรับเวที Manhunt ของพี่เนี่ยในในปีนี้เนี่ยผมคิดว่าพี่ก็คงจะทำเป็นลักษณะเป็นการเป็นเหมือนเวทีแคทวอล์กที่ทำให้ ให้ให้ผู้เข้าประกวด โมเดลผู้ชายทั้งหลายเนี่ยได้แสดงศักยภาพของตัวเองบนเวทีเปรียบเสมือนกึ่งเวทีละครเวที พี่อาจจะต้องใช้คำว่าเรามีการ lighting design กับใส่กราฟิกเข้าไปเนี่ย ใช้ว่าจัดเต็มนะครับว่าทุกทุกกระเบียดนิ้วของเราไม่ว่าจะเป็นมุมของการ ถ่ายทอดที่เราจะเห็นเนี่ยเราจะมีการดีไซน์ scene by scene shot by shot เลยนะฮะไฮไลท์จริงๆแล้วของงานนี้จริงๆแล้วเรื่องกราฟิก กับเรื่องของ lighting design กับ sequence ที่เราใส่ไปเนี่ย คนดูจะไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นการการประกวดในแบบ มันจะเหมือนกับการดูโชว์ เป็น entertainment อันหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึก ติดตามแล้วก็สนุกกับการดู เออพี่มองว่ามันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าอย่างที่ทราบเนี่ยผู้เข้าประกวดแต่ละท่านก็มีความรู้ความสามารถบางอย่าง โดยเฉพาะในแง่ของการแสดงออกนะครับ acting ability นี่ค่อนข้างเยอะมาก มันก็เลยมาช่วยทำให้เวทีนี้มันมีเสน่ห์มากกว่าการที่จะมาประกวดแค่รูปร่าง หรือหน้าตา มันมีความรู้ความสามารถของแต่ละคน แล้วก็มี talent ของแต่ละคนเนี่ยใส่เข้ามาในนี้ด้วย ซึ่งเวทีประกวดของผู้ชายมันในโลกนี้มันก็ไม่เยอะนะฮะ เวที Manhunt นี่ถือเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับผมว่ามันเป็นมันเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับวงการการประกวด ซึ่งในอดีตอาจจะมีแต่นางงามที่เรารู้คุ้นเคยกัน แต่ในปัจจุบันนี้เวที Manhunt เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ที่น่าจะสร้าง กระแสการตอบรับได้ดี แล้วก็ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น ตอนนี้เรา plan ไว้เราจะใช้ศักยภาพของสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เรามองอยู่ที่ Space Plus นะครับ ทำไมเราถึงเลือกที่ Space Plus เพราะว่าจริงๆธีมคอนเซปต์ของเราเนี่ยเราต้องการจะเป็นการประกวดลักษณะเป็นกึ่งโมเดล แล้วก็ mix กับการเป็นการ เดินแฟชั่น แต่จริงๆที่เลือกสถานที่นี้เพราะว่า มันเหมาะกับการที่ที่เราสามารถที่จะไป create โชว์บางอย่าง ให้มันให้มันตรงตามกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ กับเวทีแรกที่จะเกิดขึ้นนะครับเราก็เลยเลือกที่ Space Plus ก็คงอยากจะบอกว่าปังสุดๆอ่ะเพราะว่าปังสุดๆในที่นี้คนที่มาดูในงานคงอาจจะมีความรู้สึกว่าคุ้มค่าฮะคุ้มค่าแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะไม่คิดด้วยว่ามันเป็น production ฝีมือคนไทยนะฮะจริงๆแล้วต้องต้องบอกนะครับพี่ได้ทีมงานดีคุ้นมือกันแล้วก็เคยทำงานระดับ international ระดับโลกมาแล้วเวทีแมนฮันน่าจะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะทำให้ ทั่วโลกหันมามองว่านี่คือฝีมือของคนไทย แล้วก็จริงๆนะอยากให้มาเวทีนี้เพราะเวทีไม่เป็นเวทีก้าวแรกของการที่จะเดินต่อไป สู่เวทีของไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในแง่ของนายแบบหรือแม้กระทั่งการแสดงเป็นนักแสดง แล้วก็อาจจะเป็นนักร้องด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เป็นเวทีที่มันเป็นเวทีระดับโลกโอกาสที่คุณจะเติบโตหรือว่าโอกาสที่คุณจะมี ในแง่ของการก้าวต่อไปอีกหนึ่ง step เนี่ยเวทีนี้เป็นเวทีที่ น่าจะเป็นบันไดขั้นแรกของคุณที่ดีที่สุด นะครับโดยเฉพาะการประกวดผู้ชาย